โอเคขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะให้ให้ไม่ต้องสงสัยครับเสียงผมแปลกๆหรือมีเสียงเรื่อยนะคือถ้า ข้างบ้านเขาก่อสร้างครับโอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านพวกชาวไทยที่มาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map ฟอปป้าช่องภูเขาไฟนะครับแฮ่โอเค นี่คือฟอปป้าของผมหล่อเท่มาก เก็บเอาเงิน เห็นไหม แบบนี้ก็เล่นง่ายมากถามว่า ทำไมผมมีเป็นแบบนี้พวกนี้เยอะๆก็คือผมเล่นไว้ก่อนแล้วไง ใช่ผมเล่นไว้ก่อนแล้ว แล้วเก็บเงินให้ถึงห้าพันก่อน จะซื้อโรงงาน โรงงานผลิตพอฟพอฟฟอปป้าไม่ใช่พอปป้าฟอปป้า โอเคนะครับ โรงงานผลิตฟอปป้าโรงงาน ราคาห้าพันบาท เอ้ยซื้อเอาซื้อแล้วนี่ กดซื้อแล้วนี่ ผมก็กดซื้อแล้วนี่ โรงงาน ซื้อตัวที่มันชื่อว่าโรงงานแล้วนี่ กดทำไมมันไม่ซื้อให้อ่ะ ปุ๋ยป๊อปนี่คืออะไรอ่ะทุกคน ลองเก็บตังค์ซื้อดูป่ะ เดี๋ยวพาสำรวจแมปหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น สูตรทำอาหารนะ ใช่ก็ที่ผมรู้สุดก็จะมีชีสย่างขนมปังชีส เข้ากับชีสย่างกับพิซซ่าเท่านั้นแหละ พูดทำไมวะเออ ซื้อดาบก่อนเดี๋ยวโจรมา แบบนี้มีโจรมาด้วยนะ อันนี้ซื้อเบ็ดตกปลา ไปตกปลาดีกว่า ลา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  ชิวปึบ จะได้อะไรเอ่ย เฮ้ยมาแล้ว ได้อะไรอ่ะเฮ้ยได้กระเป๋าเงิน ใช้ไงอ่ะ โอเค เอาอีกครั้ง ไป ไป ลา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 เอ้ยได้เห็ด เห็ดที่ผมจำได้ตอน นี่ผมเคยเห็น แมวตัว แมวตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้นะ เออตอนนั้นผมจำได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วไม่ได้ไปหาตั้งนาน เอ๊ะมันต้องอยู่แถวนี้สิ อ๋อตรงนั้นตรงนั้นครับท่านผู้ชมน่ะไอตัวนั้นน่ะตอนนั้นผมเห็นผมก็สงสัยมันคือตัวอะไร แล้วผมก็ได้รู้ว่ามันต้องใช้เห็ดแลก ไง ราคาเห็ดความเร็วอันนี้อะไรเนี่ย ใช้ห้องด้านหลัง เอาความเร็วแล้วกัน ลัคกี้โพชั่นหรือเปล่า แดกเนี่ย กินแล้วนี่ ก็ไม่ได้ไวมากไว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  ลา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 กูจับอะไรวะเนี่ย ลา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 มาเลย ติดปลาทุกคน เอาปลาไปย่างกินดีกว่า ไงพวก ฉันเอาปลามาใส่แล้ว เอาปลาใส่ไม่ได้เหรอแล้วปลามาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยฟอปป้ามานอนทำไมตรงนี้โอเค น่าจะมีโรงงานแล้วมั้ง เนี่ยกดซื้อโรงงานไม่ได้เลย เออทำพิซซ่าดีกว่า โอเคฉันดูเงินฉันหน่อยแป้งฉันเอามาทำไมสองอันวันนี้อ่ะ ลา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  เอาไปเอาไป เอาไปใช้เตา ปืนปรุงอาหาร เอาขั้นเบ็ดมา แล้วก็ฟลาป่าเออ โอเคดูซิวันนี้ผมจะเก็บ เงินได้ไหมโย่ให้ฉันเช่า เฮ้ย เฮ้ย เย้ได้เว้ยเย้ได้ได้ได้ทุกคนผมได้ โอเคฟรับป้าอะ รูปหัวหน่อย ให้ความสุขให้ความสุข จงมีความสุข <coughs> เพราะป้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ้าว what burn food อีกแล้วเหรอ ไอเดี๋ยวจดหมายทุกคนเดี๋ยวดูหน่อย ไอ คุณมีทั้งทีมหัวเราะ โอ้โหย ผมก็ทำอาหารถูกนี่ ผมก็ไม่ได้ทำผิดทุกวิธีนะ มันทำถูกนะ เออ เดี๋ยวผมขาดอะไร ผมขาดชีส ชีส เอาชีสมา เงินเกือบหมื่นแล้วทุกคน โอเค ฟึบปรุงอาหาร ผมไม่เอา burn food ได้ไหมเนี่ย อยากทิ้ง burn food จัง เอา burn food ทิ้งดีกว่า ลงไปอ่ะ โอเค ฟรอปป้าอีกแล้วเหรอ จะไปไหนเจ้าฟรอปป้า ขอเงินหมื่นหนึ่ง โอเคได้เงินมาละหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งเอามาซื้ออันนี้ปุ๋ยป๊อป เงินหมดเลย เฮ้ย อะไรอะปุ๋ยป๊อป แล้วมันทำไงอะ ทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย เก็บปุ๋ยป๊อป แล้วก็มีอะไรให้ซื้ออีก ปุ๋ยป๊อปโอ้โหแล้วก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยอะโอ้โหจากปุ๋ยป๊อป ซึ่งหลักหมื่นหายาก โอเคฟาร์มเงินก่อน ฟาร์มเงินจากฟรอปป้าหน่อยนะฟรอปป้านายคงไม่โกรธใช่ไหม เงินก็ขึ้นช้าจังเลยเดี๋ยว ปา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 นานานาปานานา ปานานาเฮ้ยฟอปป้าจะหนีทุกคนฟอปป้ามันจะหนีฟอปป้าเขาจะหนี เฮ้ยชุบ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 ว้าวว้าวชิวชิวฟรอปป้าโดนด่าฟันอิชอิช เอาเงินมาเยอะๆเลยฟรอปป้า อยากเป็นขนมปังปิ้งฟรอปป้าหรือเปล่า อยากเป็นอะมีปัญหาเปล่าอ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจอ เจอบิงกัสใช่ไหมเจอฟอปป้านี่แหละอ้าวพูดไปเรื่อยนะมึงเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงผมแปลกๆก็ ผมเป็นหวัดนะ ฟอปป้ามายืนทำไมตรงนี้ไม่เหม็นถังขยะเหรอ เหม็นสิถามแปลกๆ ไม่ได้ถามแปลกนะเฮ้ยอะไร เฮ้ยเอ้ยปุ๋ย ปุ๋ย โอ้ย การเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นฟรอปป้าผมเริ่มหิวแล้ว โอ้ไม่ฟรอปป้านายหิวไม่เป็นใช่ไหม ใครว่าฉันหิวไม่เป็นก็ต้องหิวเป็นสิ แต่ฉันไม่ต้องการให้นายหิวอ่ะ เออปรุงอาหารไป นี่จุบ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 ไปดีเลย จะจะกดเอาเงินจากนายนะ ไม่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 มีทางไม่มีทาง ขอบคุณมากนะที่นายเอาที่แกเอาปุ๋ยมาให้ฉันน่ะ โอเค เต็มร้อยแล้วไงอ่ะ นั่นดิเต็มร้อยแล้วไง เอช ได้ปุ๋ยมาสองก้อน ปุ๋ย ปุ๋ย เอ๊ะไม่เห็นได้อะไรเลย มันได้อะไรวะต้นไม้น่ะ เฮ้ย พันหนึ่งเลยเหรออะไรอ่ะ เฮ้ย auto click เหรอ เออใช่เฮ้ยสะดวกสบายแล้วเย้สะดวกสบายแล้วโอเค รับเปล่านี่ไปกิน ชุบ ทีนี้ผมก็ซื้อของอย่างเดียว โอเคออก มาปุ๋ยมา ไม่รู้ปุ๋ยทำอะไรได้นะ แต่ว่าฉันจะเอามาใส่ตรงนี้ละกันเอ้ยว่าไป ตรงนี้ต่างหาก แล้วตรงนี้ได้อะไรเนี่ยอยากรู้ตัดทิ้งแม่มเลย ในลูกฟลอปป้าเมื่อไหร่นายจะโตเหรอ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะอ๋อ มันมาหลักมือเลยทุกคน รู้ละอันนั้นทำอะไรของดีของดี เอาปุ๋ยมาเลยต้องให้ฟลอปป้ามากิน กินขี้มันเนี่ยก็เฮ้ยพูดผิดกินของฟลอปป้า เดี๋ยวเก็บมือเงินสักสองหมื่นห้าซื้อดาบให้ฟลอปป้าหน่อยละกัน นี่แล้วก็เงินขึ้นอัตโนมือด้วยนะ นี่รีบไปกินข้าวไปเดี๋ยวตาย เออ ไปเลยชิว เงินสองหมื่นแล้วทุกคน ขาดอีกห้าพัน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ อ๋ออ๋อ ถ้าฟอปป้ามาขี้ ไว้มันก็จะได้เป็นปุ๋ย เอ้ย เพียบเลย สองอัน ชึบโอเคใกล้เต็มแล้วทุกคน โอเค เฮ้ยทุกคนซื้อมาเลยดีแดไหนดูฟอปป้าหน่อยฟอปป้าตัวไหนวะอ๋อตัวนี้เอ้ย หล่อเท่จริงฟอปป้าผมเนี่ยฟอปป้าผมหนีไปแล้ว เฮ้ย ห้องด้านหลังเปิดแต่ผมไม่ไปหรอก ผมไม่ไปอ่ะ ใส่ชีสใส่นี้ใส่มะเขือเทศใส่แป้งใส่อะไรสักอย่าง โอเคฟลัปป้าฉันไม่มีเงินนะฉันไปละ โยดี นี่คือปุ๋ยแสนดีฟลัปป้ารีบนอนเร็วปุ๋ยจะเต็มแล้วเนี่ยฟลัปป้าตรงนี้ไงฟลัปป้ามาเอาอันนี้ก่อนฟลัปป้ามาเอานี่ก่อน มาเอาต้นไม้ก่อนเอ๊ะจดหมาย จดหมายว่าไง เปิดเผยใบหน้าของ X Y L O โอ้โหย ใครวะ X ใครวะน่ะฟลัปป้าเอานี่ไปกินนะ ตรงนี้ฟลอปป้ายังไม่มาเลยอิช เฮ้ยอะไรอะ ปุ๋ย ปุ๋ยมาอีกเอามาใส่ฟลัปป้าแกมาเร็ว มานี่เร็วมานี่มาที่จุกุจุกุเออดีบ้าฟลัปป้า เยี่ยมเงินมีหมื่นหนึ่งละ แล้วก็ใส่ปุ๋ยต่อ ชุบโอเค วอปป้ามีขี้ เอามาใส่เป็นปุ๋ย เอ๊ะฟลัปป้าทำไมในตัวเขียวแบบนั้นเล่า อ๋อฟลัปป้าอยากนอน มันหมื่นหกละฟลัปป้าอยากนอน โอเค มาเก็บปุ๋ยก่อนชึบ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคฟลอปป้าก็ได้แต่นอนนะนะ นี่ลูกฟลอปป้าหิวหรือยังเฮ้ยโจรบุก ไม่ ป้องกันฟลอปป้า อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเอ้ยหยุดฟลอปป้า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 เกือบไม่รอดเลยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเออไอ้เชี่ยเฮ้ยอย่าออกไปออกไปฟลอปป้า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 กูฟลอปป้าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุดเอออย่ามาทำร้ายฟลอปป้า ไงเจ้าโจร เออฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะเยอะจัง เยอะมากมันเยอะมาก โอ้ยมันข้ามหัวผมได้ฟลอปป้าเอ้ยเจอเออเฮ้ยเดี๋ยวเออ เกือบไปรอดเลยทุกคน ซื้อโล่ให้ฟอปป้าก่อน โลจะไปเก็บเงินซื้อฟอปป้ากันเนอร์ดีกว่าแสนหนึ่งเอง ก็นานอยู่เหมือนกันนะ อะไรอะไอ คุณมีทั้งทีมหัวเราะ ส่งมาทำไมเนี่ยจดหมายเก่า ก็ใส่ปุ๋ย โอเคฟรอปป้าฟอปป้าแกอยู่ไหนฟอปป้าเร็ว ไหนดูโลฟอปป้าหน่อยไอ้ หล่อเท่จริงฟอปป้าแล้วเนี่ย ชิงมาเร็วฟอปป้าฟอปป้าเร็วเร็ว เร็วสิฟรอปป้า รีบกินข้าวแล้วไปเอาของให้ฉันที่อยู่ตรงนี้นะ เร็วฟรอปป้า เดี๋ยวดีฟอปป้ามาดิตามฉันมาจุกูฟอปป้าฟ้าฟิฟิวฟิฟิวดีมากฟรอปป้าฮึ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 โอเค เอ๊ะทำไมเงินผมไม่ถึงหมื่นงงเหมือนกันนะ ถ้าฟอปป้ามากินมันจะได้หมื่นหนึ่งนี่ ตอนนี้ทำไมเงินไม่ถึงหมื่นฟอปป้ากันเนอร์เขาจะตายเพราะพ่อนาย เขาจะตายเพราะพ่อนาย มาไปจับปลากันทุกคน จับปลากัน จับปลา ลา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 คลิปนี้คงจะไม่ได้ตัดแล้วมั้งเว้ยแต่เร็วมากเลยนะ เออว่ะสิบเจ็ดนาทีโคตรเร็วเลยเฮ้ยโอเค ชึบ เอาปลามาทำไมเนี่ยโอเคขอของหน่อยครับขอของหน่อยโอเคได้แล้วได้อะไรอ่ะปลาอีกแล้วโอ้โหโอเคได้อะไรเอ่ยไปหยิบทิ้งถังขยะเลยปลาหน้าโง่เท่งเท่งเท่งโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้บายบายครับพร้อม